สวัสดีค่ะการเตรียมตัวก่อนยื่นใบสมัครและเข้าสัมภาษณ์เป็นขั้นตอนสำคัญมากโดยเฉพาะเมื่อต้องใช้ภาษาเยอรมันใครที่กำลังมองหาประโยชน์จากประโยคสนทนาภาษาเยอรมันการสมัครงานและสัมภาษณ์งานวันนี้มาถูกทางแล้วเพราะในคลิปนี้จะพาไปรู้จักประโยคที่ใช้บ่อยสื่อสารได้อย่างมืออาชีพแม้ไม่ต้องเก่งมากก็เข้าใจง่ายใช้งานได้จริงทุกสถานการณ์ไปเริ่มเลย การสมัครงาน
Ich möchte mich für die ausgeschriebene Stelle bewerben.
ฉันต้องการสมัครงานในตำแหน่งที่เปิดรับ
Wo kann ich meine Bewerbungsunterlagen einreichen?
ฉันสามารถส่งเอกสารสมัครงานได้ที่ไหน
Welche Unterlagen werden für die Bewerbung benötigt?
ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการสมัครงาน
Können Sie mir bitte mehr über die Stelle erzählen?
คุณช่วยบอกฉันเกี่ยวกับตำแหน่งงานนี้เพิ่มเติมได้ไหม
Gibt es eine Bewerbungsfrist?
มีวันปิดรับสมัครไหม
การนัดสัมภาษณ์งาน
Wann wäre ein passender Termin für ein Vorstellungsgespräch?
เวลาไหนเหมาะสำหรับการสัมภาษณ์งาน
Ich kann am Montag um zehn Uhr zum Interview kommen.
ฉันสามารถมาสัมภาษณ์ได้ในวันจันทร์เวลา สิบโมงเช้า
Findet das Vorstellungsgespräch persönlich oder online statt?
การสัมภาษณ์จะเป็นแบบเจอตัวหรือออนไลน์
Wo genau findet das Vorstellungsgespräch statt?
การสัมภาษณ์จะจัดขึ้นที่ไหน
Ich bestätige hiermit meinen Termin für das Vorstellungsgespräch am Dienstag um vierzehn Uhr.
ฉันขอยืนยันการนัดสัมภาษณ์ในวันอังคารเวลา สิบสี่นาฬิกา
ระหว่างการสัมภาษณ์งาน
Können Sie mir bitte mehr über das Unternehmen erzählen?
คุณช่วยเล่าเกี่ยวกับบริษัทให้ฉันฟังเพิ่มเติมได้ไหม
Welche Aufgaben gehören zu dieser Position?
หน้าที่ของตำแหน่งงานนี้มีอะไรบ้าง
Welche Qualifikationen sind für diese Stelle erforderlich?
ตำแหน่งนี้ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
Wie sieht ein typischer Arbeitstag in dieser Position aus?
วันทำงานปกติในตำแหน่งนี้เป็นอย่างไร
Gibt es Möglichkeiten zur Weiterbildung und beruflichen Entwicklung?
มีโอกาสในการฝึกอบรมและพัฒนาอาชีพไหม
หลังการสัมภาษณ์งาน
Vielen Dank für Ihre Zeit. Ich freue mich darauf, von Ihnen zu hören.
ขอบคุณสำหรับเวลาของคุณฉันรอคอยที่จะได้รับข่าวจากคุณ
Wann kann ich mit einer Rückmeldung rechnen?
ฉันสามารถคาดหวังคำตอบได้เมื่อไหร่
Ich wollte mich erkundigen, ob es Neuigkeiten zu meiner Bewerbung gibt.
ฉันต้องการสอบถามว่ามีความคืบหน้าของใบสมัครของฉันหรือไม่
คำถามเกี่ยวกับงานและสัญญาจ้าง
Wie lange dauert die Probezeit?
ระยะเวลาทดลองงานนานแค่ไหน
Wie hoch ist das Gehalt für diese Position?
เงินเดือนสำหรับตำแหน่งนี้คือเท่าไหร่
Gibt es Boni oder andere Zusatzleistungen?
มีโบนัสหรือสวัสดิการอื่นๆไหม
Wie viele Urlaubstage gibt es pro Jahr?
มีวันลาพักร้อนกี่วันต่อปี
Ist Homeoffice möglich?
สามารถทำงานจากที่บ้านได้ไหม
การตอบรับหรือปฏิเสธงาน
Ich freue mich, die Stelle anzunehmen. Vielen Dank für diese Gelegenheit.
ฉันยินดีรับตำแหน่งงานนี้ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้
Ich möchte die Stelle leider ablehnen, aber ich danke Ihnen für das Angebot.
ฉันต้องขอปฏิเสธตำแหน่งนี้แต่ขอขอบคุณสำหรับข้อเสนอนี้
Gibt es eine Frist, bis wann ich meine Entscheidung mitteilen muss?
ฉันต้องแจ้งการตัดสินใจภายในวันไหน
การทดลองงาน
Was wird während der Probezeit von mir erwartet?
ในช่วงทดลองงานฉันต้องทำอะไรบ้าง
Gibt es regelmäßige Feedbackgespräche während der Probezeit?
มีการให้คำติชมเป็นประจำในช่วงทดลองงานไหม
Wann werde ich erfahren, ob ich nach der Probezeit übernommen werde?
ฉันจะรู้ได้เมื่อไหร่ว่าจะได้รับการจ้างงานถาวรหลังทดลองงาน
Kann die Probezeit verlängert werden?
ระยะเวลาทดลองงานสามารถขยายออกไปได้ไหม
เห็นไหมว่าประโยคสนทนาภาษาเยอรมันการสมัครงานและสัมภาษณ์งานไม่ได้ยากอย่างที่คิดแค่ฝึกบ่อยๆ ก็เพิ่มความมั่นใจในการสมัครงานที่เยอรมนีหรือแม้แต่สมัครงานในบริษัทเยอรมันทั่วโลกก็ยังใช้ได้ฝึกพูดทุกวันแล้วจังหวะดีๆในการทำงานก็จะเข้ามาเองฝากติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้